มันนี่แม่นนกง่อยได้เบิ่งนี่
เบ็ดคือเป็นจั่งซั้นบ่พ่อมาเบิ่งไกลๆนะครับ ป๊าด
แต่ว่าน้ำผัดเพิ่งวาบวาบคันว่านกผัดขึ้นมีเห็นบินสิเนี่ย
อันนี้พ่อ
เพราะว่าหูปลาดุกก่อน
หาเหยื่อบ่ครับ
แม่น ถ้าคราวเดียวก็แห้งแล้วน้ำมีหลาย
ครับ โอ้โหเดี๋ยวเด้อครับพ่อเดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อครับพ่ออย่าเพิ่งกันได้นะครับ
แม่นเราได้ไปปนอยู่ว่าตัวนี้
นี่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับทุกมองทุกบอลครับ FC ทุกคนครับ มายามเบ็ดนำพ่อน้อยอีเด้อครับเช้านี้ก็ได้กำลัง เตรียมเอา
นี่ครับ
อุปกรณ์เอาเหยื่อไปเสียบไว้นำคือเก่าแล้วครับ
เหยื่อปลาเข็งกับเหยื่อปลาขี้เดือดครับพี่น้อง
อันที่เหลือไว้เมื่อคืนนี่ละเอาตั้งไว้เด้อคือนาน
ปลาดุกก็มี ครับ
ปลากระเดือดจะตายไว้เนาะแต่ปลาเข็งทนดีอยู่ไปพี่น้องถ้าไปลุ้นเด้อครับ เบ็ดเอ้ ก็แต่พูดล่ะครับจะเน้นไปเป็นกิโลพุ่นละ
<laughs> โอ้
เอามอเตอร์ไซค์ไว้พี่มือนี้
พ่อกิโลอยู่เด้เนาะพ่อเนาะเขาย่างมานี่
ฮอดแล้ว ท่านเอาไปจอดพุ่นผัดเวลายามเบ็ดมาฮอดพี่ผัด
นี่ครับ
ได้กลับคืนไปเอามอเตอร์ไซค์ครับ <laughs> เลยย่างลัดโค้งไปเลยคุณเนาะ
คุณครับสอนปูไกลๆยาง เสริมมาเสริมมาเห็นจังซี่นี่โอ้ยกิโลบ่นี่ครับนี่ ย่างขึ้นย่างลงน้ำยั่งครับ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเสียงไก่ขัน น้ำหมอกก็บ่ลงบ่หลายปานใดดอกครับนี่ครับ พระอาทิตย์ก็แสงกำลังสิ อันขึ้นมาครับ เสิงสางที่ต่างแดนเบ้อ อันใดล่ะครับพ่อหยังล่ะครับ
มองเขาเอาปลาเข็งไปเสื้อเบ็ดเนื้อปลาคอผัดจักลงมาแต่สิเหลือหันแสดงว่าบืนมาแต่
โอ้ โหปลาคอบืนครับปลาคอ
เอาหล่นเนาะลูกเนาะ
เอาเลยครับพ่อตัวท่าวันนี้ครับ <laughs> จงไว้กับ
จงไว้กันเลย ตายทิมในดอกได้น้ำน้อยเฮาน้อยเฮาแหงเฮาแหงเฮาเลย
เสียนะพี่นะ
อยู่เดี๋ยวนี้ละลงไปนี่ละมีเงินจะนี่ได้นี่เนาะ หอยเป็นเงินมาใหม่ๆเพิ่งมารักตัวนึงอยู่นี่ก็มีแน่
พี่น้อง ต้มท่ามนี่หอมคักขนาดครับ
นี่เด้ตัวปลานอนคุลุนอยู่
ใส่อ้อนนะครับ ไม่
กันนะไว้นี่ก่อนเบิ่งหอยนี่กันนะ หรือว่าขึ้นจะนี่เหรอลูก
ครับ
เอาปล่อยลงไว้หนองเต็มตัวมันคือตัวมีใหญ่ปะเลย
ปล่อยกับปล่อยนั่นแล้วครับพ่อ
เพราะมันอยู่ติดหนองพอดี
ครับ
สอบเฮาได้มาสูบมาสะกันละใหญ่เติบดิ
ปล่อยไว้กินวันนะ ตาม
นี่
โอ้ พระอาทิตย์ นี่ครับหม่องสต็อกเหียพอหน่อยคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เก็บไว้ให้มันมี
เอาเหยื่อก่อนได้ครับพี่น้อง
หม่องช่องอากาศ ซ้ำโตเป็นแบบเป็นๆเลยเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าเราขังไว้แบบนี้ทนได้ลูกอยู่ได้ถึง
ครับ โอ้ยจำเห็นพ่อเอาไว้หลายมือแล้วก็สิทนเติบนึงเนาะครับเนาะ
แต่ว่าคันเราขังเสื้อขู่เสื้อนี่อยู่ได้แค่2 มื้อ
อันนี้เป็นน้ำธรรมชาติครับแบบ นี่เติมสต็อกเงี้ยครับผม ห่าวดีครับขนาดเนาะครับ
มันลักร้อนหลายหลัง จะได้รุ่นใหญ่
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
เพราะมันมีเบ็ดโดงใหญ่นำ
ใส่เหยื่อปลาเข็ง
ตัวใหญ่จะโตกัน เป็นอะไรเนาะพี่น้องมัน ลองไปเบิ่งกันละ
มือ หลังนี้หล่อนบ่ครับพ่อ
เหยื่อรอดครับพี่น้องเดี๋ยวเสียบไว้ก่อน
นี่ครับวิธีการปักเบ็ดครับผม
พอได้ลุ้นยำกระเงียนนำครับ
แนมไปหมอกควัน
อันนี้เข้าแล้วแล้วมันวางแล้วครับพอได้ เวลามาเบิ่งยามมื้อแลง เกาะแบบนี้แหละครับ
นี่ครับ
ไปลุ้นต่อได้อพี่น้อง
ท่าแรกเป็นนิ่งๆอยู่ครับพี่น้อง แนมไปครับ ตอนนี้ยามมาฮอดลานชายหาดแล้วครับพี่น้องครับ ยังบ่ทันได้มีวี่แววหรอกครับผม แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ท้อครับยังอีกหลายอยู่ครับผม รอลุ้นนำพ่อน้อยไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ เดี๋ยว มาแนมเบิ่งก่อนพ่อน้อยครับ ติดบ่ทางพี่โอ้ทางพี่ก็นิ่งครับผม สองหลังครับนิ่ง พี่น้องครับเบิ่ง บรรยากาศครับ แนมเบิ่งตามผิวน้ำสิมีหมอกควันจางๆลอย คือจั่งบรรยากาศอยู่ในหนังที่เขาเจ้าพากันเฮ็ดเลยครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
ท่านเห็นจักโตอยู่ครับพี่น้องมันเลยจุดสุดท้ายนะ
จุดสุดท้ายท้ายสุดความหวังสุดท้ายของ
ยามมาอยู่แล้วละ
ฮึบฮึบ
จุดสุดท้ายบัดนี้
คือเป็นโอ้ยปลาเหียดีครับ
นกบ่นกมาง่อยขั้นเบ็ดได้พอปะ ขั้นเบ็ดติงนอมๆ
ครับ
นกบินไปบางอย่าง
ลุ้นกันยาวๆเลยครับได้
ที่แรกดีเจอไม่เห็นน้ำเพิงวาบวาบที่แท้นก
เนาะ สไลด์ลงเลยครับพี่น้อง ฮึบ เมื่อวานก็ได้ปลากดใหญ่อยู่แถวๆนี้แหละครับพี่น้องครับ ขั้นปุ่นครับปลากดใหญ่ ร้อนบ่ครับพ่อ
ร้อนบ่เดี๋ยวพ่อเบิ่งกันนะ
นกจับอยู่ปลายเบ็ดวะนี่แล่นลงมาคันเบ็ดโยกยวบยวบยวบโอ้ยดีใจเป็นหยังครับ
ดีเจ พ่อก็เลี้ยวลงมาที่แรกนะ โอ้แล้วบ่สนองที่แท้แบบนกมาง่อยนี้
ครับ
ขันเบ็ดแบบโยมพี่น้อง แต่ว่าเหยื่อเพิ่นเลาะ
ฮะ
มันนี่แม่นเลย
คือเป็นสั่น
มันนี่แม่นนกง่อยได้เบิ่งเนี่ย
เบ็ดคือเป็นสั่นบ่หรือ
จังว่าแล้วล่าปางสางโอ้
ปาด เฮ้ย
มันนี่แม่นนกสินะ
พ่อมาไกลๆนะครับ ปาด
แต่ว่าน้ำผัดเพิ่งว่าวาบคันว่านกผัดขึ้นมีเห็นบินสิเนี่ยย่างลงมาอย่าหอดพอดีเด้ครับพี่น้อง
อันปกติมันจะงอแบบงามๆแม่นบ่พ่อ
แม่นก็
ปาด
สิปาน เย็ดอ้อปานเกี้ยวปลาลดพี่น้อง มีแม่นธรรมดาได้ป่าตัวนี้คันว่า
โอ้
รุ่นเบ็ดเย็ดใดนี่โอ้ แต่เห็นน้ำเพิ่งอยู่ก็
เนาะ
เดี๋ยวลงมาแต่พุ่นละพี่น้อง
ตอนแรกนึกว่าแต่ว่านกว่าหยังเนาะพ่อเนาะ
โอ้วุดวิด วุดวิดหน่อยเดียวนั่นก็คิดว่านกพอก็เลียวหานกบินมันขึ้นมีได้ยังวะ
อุ้ย ครับ
โอ้คันมันมาเร็วกว่านี้ละทันอยู่เนาะ โอ้เสียดายเด้
ปาดจนเบ็ดงอพี่น้องเอ้ย
โอ้ อันมันเบ็ดซื้อใหม่บ่มันเป็นเบ็ดดงเก่า โอ้รุ่นเก่านั้น รุ่นเอามาเมื่อวานนี่มีแม่นโอ้เป็นแต่เสียดายมันครับเหยียดคิงนิ่งเลยพี่น้อง
ปาดโถ เล็กงอพี่น้อง
นี่มันเล็กงอเล็กเหยียด
<laughs> เล็กเหยียดครับ
โอ้จะหายเด้
โอ้
เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนั้นก็ลุเหนียวร้อนบ่
โอ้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 
พ่อก็เข้าใจว่านกได้ทีแรกก็มีแต่ว่ามาเห็นน้ำเพิ่งเลี้ยวหานกบินก็คือมีได้ก็เลยแปลกใจอยู่
ครับ
พอลงมาเบิ่งหรอเบ็ดที่ฟังทาง
ปาดแสดงว่าโตใหญ่เติบหนึ่งแน่นอนนี่ครับ
หน่อยจะเจอเติบแล้วดู
ฟังทางบนกันนิ่งๆครับพี่น้อง เดี๋ยวรอไปลุ้นอีกฟังครับรอสุดท้ายครับ พ่อแม่พี่น้องอาจจะบ่ได้คุ้นสถานที่ปานใดดอกครับมื้อนี้เป็นหม่องใหม่ หม่องเพิ่มเติมพอหน่อยมาใส่เพิ่มครับ
หลังนั้นมีร้อน เสียดายดิ เศร้าเผาละเจอสนอ
คันมันมาเร็วอีกเจ้านี่คือสิได้เบิ่งอยู่เนาะพ่อเนาะ
มากับเฝ้ามาอยู่ก็มี
มาก็แบบอันเฮาก็เห็นมันแบบดิ้นอยู่พอดีไหม
กะย่างจืดๆ แต่ว่าเขาลงมานี่แต่เช้าละดีกว่าเนาะ กับบังเอิญมาแค่ยางมาแต่พุ่นรถจอดได้ที่
เพราะว่าแถวนี้มันท่า
มันละเมื่อยดีนมั้ย ท่านเบ็ดจนเปียกลาก
เหยียดคิงนิ่งเลยว่าติครับ โอ้ย
อยู่บ่เนาะพี่น้องมื้อนี้
ปาโทปาโท เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับพี่น้อง ปลากินเบ็ดจนเบ็ดเหยียดแบบ
ถ้าเจอตัวใหญ่ๆนี่เบ็ดเหยียดเถอะได้ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นทรงนิ่งๆแท้เนาะพี่น้อง
ยันมีคือได้ลูก
ความหวังสุดท้ายเราจะเป็นจั่งใดเนาะ
พ่อเดี๋ยวไปฟุ้นกับน้ำมีปิงรอนี้ก็มีปิงจากหลัง ยามเบ็ดมีได้ละหาเหยื่อไว้เสื้อเบ็ดก่อนนะครับพี่น้อง
โอ้ยพ่อต้องเสียดายบักคักเลยครับ
มันเป็นหูของมัน
อันนี้พ่อ
เพราะว่าหูปลาดุกก่อน
หาเหยื่อบ่ครับ
แม่นเพราะว่าเมื่อวานเอาปลาดุกน้อยอยู่นี่แหล้ว
ครับ
หน้าที่เรามาเอ็ดหนานี่เฮ้ยลุงน้อยคือบ่ไปสาเอาหันเราว่าปลาเหยื่อเบ็ดปลาเข็งหน่อยเปิด น่ะมันมีได้หรอวะมาสะปลาได้ปลาดุกน้อยนำ
จกตามหูเลยตอนนี้ครับโอ้เสียงดินแถดๆอยู่ทางพุ่นครับ
อยู่นี่มีตัวนึง
โอ้โหปลาดุกเลยครับพี่น้อง
เอาเป็ดเหยื่อเบ็ดครับพี่น้อง
<laughs>
รู้สึกว่าปลาข้าวมันละกินปลาดุกนี่ละแฟนครับเพิ่นก็แนะนำมา
ครับ ก็แม่นได้ผลอยู่เด้มื้อวานได้มื้อคืนได้ปลาขาวกับปลากดใหญ่กับเหยื่อปลาดุกนี่แม่นบ่ครับพ่อ
เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนเด้อ แม่น อันที่รูดวังหั่นกับปลาดุกเด้นะพอเกาะปลาดุกไว้
แสดงว่าปลาดุก
นี่โอ้ตัวงามเลย หางมมันน้ำเงาเฟืองนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้โหใส่งามๆตัวนี้ครับ
พอดีซื้อเบ็ด เอาตั้งไว้นี่ก่อน
นี่นะครับ เอ้า
หาเหยื่อไว้ก่อนละครับพี่น้องโอ้ เช้านี้ขาดเลยมีได้จักจูครับ
พ่อน้อยว่าขาดสิบ่ได้เนาะลูกนะ
ขนาด เห็นนั่น ปิงนวมบาทนึงก็ที่แรกเข้าใจว่านกง่อยขั้นมันบ่ว่าบัดนี้เบิ่งสังเกตน้ำบัดเพิ่งว่า ลงไปเดเบ็ดเยียดทิ้งนิ่งอยู่โอ้โห ไปแล้วพี่น้องเลย
พ่อคิดว่ารุ่นขนาดนี้มันจักโลครับพ่อ
กะมีถือแล้วลูกแต่ว่ามันต้องตัวใหญ่เบ็ดอย่างซิมันยังลาได้
แต่ว่า บางเที่ยแบบ อยู่จังหวะการติดของเบ็ดนำพร้อมเนาะครับเนาะ
เบ็ดจนลาเยียดทิ้งนิ่ง มันคือสีคุ้นๆปลาดุกมันมาอยู่ โอ้ปลาเข็งน้อยปลาเข็งน้อยไว้นี่กัน ซอกแซกหาปลาดุกน้อยครับพี่น้อง นี่
โอ้ยอันนี้ครับ
นี่สองตัวดิลูก
โอ้ยจำ
นี่ตัวนี้
ปลาดุกนี่ต้องโดน
สองเป็นสี่แล้วเนาะ หาได้จาก10ตัวเนาะ พอได้เกาะเสบ็ดครับพี่น้อง
เหยื่อสต๊อกครับพี่น้อง
ไปเบิ่งข้างนี้กันข้างนี้ปิดพ่อเมื่อวานพ่อมีดิสาครั้ง
ครับ อยู่อั่นข้างหน้าเฮียถังน่ะตำส่วนพ่อสาอยู่พ่อบอกว่าอุ้ยบ่แม่นเด้อลูกเอาไว้แต่ใส่เบ็ดครับนะ
อยู่ขั้น อยู่ขั้น อยู่ขั้นมีได้ปลาดุกน้อยบ่มีแต่ปลาเข็ง
<laughs> เป็นเหยื่อสต๊อกไว้อยู่นำงานนาเลยครับ
เราได้สระไปก่อนละน้ำไหลเลย เดี๋ยวสระจังไหนก่อนเด้อพี่น้อง สระคราวเดียวก็แห้งแล้วน้ำมีหลาย
ครับ บรรยากาศก็แดดก็เริ่มออกแล้วครับ
นั่นปลาดุกอยู่บ่ลูก โอ้ปลาขาว
ปลาขาวนา
ปลาขาวปล่อยไว้นี่ก่อนเดี๋ยวไปทางหนองสระไปพุ่นละ ลงน้ำ พวก นี่ไปสิเด้อละ เอาขาแห้งก่อน นะอยู่นี่สักก่อน เมื่อเราไปจับเอ็ดเนี่ยปลาบู เกิดเบ็ดเนี่ยปลาบู ปลาขาวกินดีเด้ปลาบู
ครับ
หาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องบ้าน เก่งดีมีทางนี้ พูดมาให้พ่อหน่อยเถอะ
ครับ
เปิดหาแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
นี่เด้ครับพ่อนี่มันนี่ก็มีนะครับ
ฮะ เดี๋ยวพ่อคำเบิ่งมองนี้ก่อนเด้อ
ครับ
ต้นนี้มีได้อยู่ ไปสิเด้อละโอ้นี่
โอ้ปลายังครับปลาดุกบ่
ปลาดุกนะลูก อันนี้ปลาเข็งปลาเข็งปล่อยไว้นี่ก่อนมันตัวน้อย <laughs> เนี่ยเสือมือผู้เจ้า
ตรงนี้มีตัวหนึ่งด้วยครับพ่อตรงนี้
เดี๋ยวกันเด้อ
ครับ
พอเบิ่งจุดนี้ก่อน มันสวนดีดีได้ปลาดุกบนนิดๆเนาะ แถวนี้ปะโอ้นี่เด้นี่เด้ลูก
เป็นว่างเลยกันครับ
กรอบอะไรละ
โอ้โอ้โอ้เสียวน้ำเดียวเนาะ
ไปเหิงมีได้ปลาดุก
นี่ครับ
นี่เด้ลูกโอ้ยกองเดียวอยู่นี่
ไอออน
โอ้สองตัวสองหรือสาม
ปลาดุกหน่อยก็จะโอ้เขาจะว่าให้บอกโอ้ออกกันมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้
โอ้ยเอาไปมามีได้จักตัวตัวนี้มีเฮาเว้า
ตัวหนึ่งขึ้นฟังแล้วครับพ่อ
มีเฮาเว้าว่าเสลอลูก โอ้มีเฮาเว้าคำนั้นบ่
เขาจะว่าตัวหน่อยคักก็ตัวใหญ่นี่ถั่วตัวหนึ่งมันขึ้นมาหนีแล้วครับพ่อครับ
เห็นอยู่เดี๋ยวพอเบิ่งซุ่มพุ่มกัน
ครับ
เอาตัวทางรูปก่อน หมดแล้วปะ ความเงินไปตอนนี้แล้วนี่เด้
ใช่แล้วครับ
ความสามารถของมันธรรมดาได้ปลาดุก
มันเป็นอย่างครับพ่อ มันเบือนดี
เมื่อมันบืนดีสูงไปเลยก็ขึ้นได้
กระดิ่นโอ้ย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 
ออกไปเลยละ
โอ้ยโอ้ย
เพื่อความปลอดภัย
เสียว
เดี๋ยวนะยับผูมาทางนี้ก่อน
เห็นแต่พอหน่อยแล้วจับปลา
ปลาเลยนี่ปลาคอน้อย
ใส่ครับคือเนี่ยไม่เห็นครับ
นี่เด้ลูก
อ๋อ
นอนคอลอยอยู่นะ
ปลาคอนี่ใส่เงี้ยเบ็ดบ่ได้ดิครับพ่อ
ปลากินอยู่เด้ปลาตองเขาวะ
อืม
เอาไปลองเบิ่งเนาะ
ครับ
หาได้ปลาตองไก่
คือสิดิ้นโดดจั่วโดดจั่วเลยเนาะปลา
รุ่นนี้แหละ
โดด
ไอเตเราเสื้อถืออยู่แล้ววะ
ครับ
ปลาคอซ้ำนิ้วมือนี่
ปลาทู
ปูเท่านี่โอ้พี่ปลาดุก ถือว่าเอ็นเหนียวเบ็ดเลยล่ะครับพี่น้อง
เข้าขอปองสีมันบ่คอยนั่นเท่าเนาะครับเนาะ
มีค่อยปักได้โลขนาดกรอบ
ครับ นี่ครับพี่น้อง
เต็มลงเล็งๆเนี่ย มันมีได้ปลากะเอาเนื้อไว้ก่อนละมัน
ครับ
เอานี่ฮะ
นี่ครับพ่อนี่ครับโอ้โห
สองตัวเลย
เห็นไหมครับพี่น้อง
ปูน้อยก็มีพอดีเสื้อเบ็ด ขี้ตมมีฟองหน้ากล้องบ่ลูก
บัวครับว่าเบิ่งบ่ได้ครับ ปลาดุกมันบ่ค่อยดิ้นสะบัดตมมันโอ้นี่เด้
หมดแล้วบ่ปลาดุกอันนี้ปลาเข็ง
ปลาเข็งบ่ครับปลาเข็งก็เอาอยู่ครับ
ตัวนี้คือสีไข่ๆแน่อยู่
ครับ
คันห้อยหลายก็ซื้อไม่ได้
โอ้ หน่อยหลายมัน บ่ได้สเปค
ถ้าเล็มล่าสุดว่ามันแห้งอีดีเพราะอย่างเราเอาไปปล่อยสุดน้อยๆอีนี้
ครับ
มันคอนลงไป
นี่แหละครับพี่น้อง หาอยู่หากินกับมีมือหมานมือบ่ครับ
ทางนั้นเรามันได้พอเบิ่งสถานการณ์ละ
มื้อวานนี้จัดกับพ่อน้อยปลาขาวใหญ่ครับ
ปลาขาวปล่อยขึ้นกัน
พ่อก็สิหาปลามาตั้งแต่น้อยครับเนาะความชำนาญในการจับ
โอ้ยแม่นลูก
โอ้นี่ๆๆ
ตัวปลาเข็งน้อยลูก
อ๋อ
ปล่อยไว้นี่ซะกัน
เห็นแล้ว
ตัวนี้คือพอซื้อเบ็ดได้อยู่นี่
แต่พอรุ่นนี้ก็บ่กล้าจับปลาดุกจังซี้เด้ครับ
แม่นบ่
แหมอีหลีแต่ว่าแม่นแต่พ่ออะครับแบบก็
ก็เสี่ยงเด้
ผู้หากินเซียนๆก็บ่ได้ว่า
บางเทื่อพ่อก็เจอคือเดียวนะ
จับปลาดุก ชิวๆขนาดนี้เด้ครับ
บางเทื่อก็พลาดอยู่เด้ปักก็อดเอา
โอ้ยโอ้โหโอ้ย
<laughs> โอ้อันนี้ปลาเข็งน้อยไว้นี่ซะก่อน ตรงนี้ไปแต่ได้ปลาดุกอยู่นี่
นี่ครับปลาเข็งครับ
มีแต่ปลาเข็งลูกจุดนี้ตัวนี้ก็ใส่ได้ ไปเนี่ยเบ็ดพี่น้องเลย ปลาเข็งน้อยน้อยโพดเอาปล่อยไว้นี่ก่อน มันมองปลาดุกเงินบ่หลุนคุณ มันเป็นหอยขึ้นไป
เปิดเบิ่งได้
โอ้ยหอดที่แล้วพี่น้อง
ใช่ครับโอ้นี่ๆๆเดี๋ยวๆสองตัวครับพี่น้อง
2 3มาตัวลูก มันเป็นหอยขึ้นไปตัวลูกคันปลาขึ้นไป
โอ
ของร้อดมังคุณแล้ว
สามตัวครับเป่งๆ
จัดเหยื่อปลาดุกกันนะ ได้ปลาขาวอีกคือเมื่อคืน
มันเงียงมันอยู่ไสพ่อน้อยๆนี่
ห้วยนี่ดิลูก นี่ก็แง้งมันออกเป็นเส้นแล้วเนี่ย
โอ้ย
จะ เส้นนึงก็เข้าจับมาลองเบิ่งเนี่ยอุณา <laughs> ว่าตัวจิบละหน่อยนึง ไม่ได้ดิลูก
ครับ โอ้ยนี่ต้องเป็นแบบซ่อนเอาครับ
สวัสดเลยแหละปึ๊บ เจ็บเนี่ยจักหน่อยอยู่เด้
ผู้ไทยเพิ่นเว้าแบบ คันพวกสระอวนแบบสระแบบซัวซัวนี่
ตั้มเห็นบ่นะ
เดี๋ยวนะครับ
เกียดีๆปลาขอซ้ำดิเห็นบ่นอนโคโลอยู่นะ
ลองมันไปกันบ่ครับ
<laughs> นี่เด้ลูก
โอ้โหนี่มันบังโอ้โหเดี๋ยวนะครับพ่อเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับพ่ออย่าเพิ่งกันได้นะครับ
เขาก็ แม่นได้ไปปนอยู่ว่าตัวนี้
นี่ครับพี่น้อง
เอาจับเสื้อถุงเลยลูก
เดี๋ยวนะครับ จะเบาก่อนครับพี่น้องเมื่อกี้ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว
จับได้บ่ลูก
สบายครับพ่อ
โอ้โอ้ สบาย
โอ้ยสบายพอนะ พ่อครับจับ
เดี๋ยวพ่อยังเอาแล้ว
เอาครับ
เอาปลาดุกตัวนี้ก่อน พวกจบตัวนี้
อยู่นี่ครับพ่อ นี่นะ
เดี๋ยวพ่อจับ
นี่ครับ
เดี๋ยว
จับปลามือเดียวมันนั่นหน่อย
สิเลยละถุงเฮาลูก
เอาใส่
ใส่คู่กันเนาะ
ในคุก่อนก็ได้ครับ
แล้วค่อยไปล้าง
โอ้นั่นๆๆ
เอา
รุ่นนี้เอาไปใส่เบ็ดได้บ่ครับ
มีได้ลูกง่ายกว่าง่ายเกิน นี่มันหูปลาดุกดิโอ้
ใส่หูปลาเป็นเลยครับ
แต่ว่ามันละอยู่วะมันมีเป็นหอย นี่มันหูปูดอวะ โอ้สงสัยหูปูอยู่พี่น้องโอ้หูปูอันนี้
หูปูหูปลา
ที่ยังละแม่นปลาดุก
อ๋อเป็นน้ำ
น้ำขุ่นๆเป็นห้อยมันตัวนี้
คุ้นๆเข้าไป เดี๋ยวนะครับผมค่ายให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่ครับเห็นไหมครับ
คิดว่ามันแม่นอยู่นะเฮ้ยเด้อ
คุ้นๆ
ต้องเปิดให้เบิ่งกันเนาะ
ต้องพิสูจน์อีหลีครับนี่ปลาเคาะตุกอีหลีครับ
นั่นดีแม่นดี
ไก่
ตัวเดียวเงินมาตัวเดียว พอดีเสือเบ็ดพี่น้อง นี่ของกู
นี่สต็อก
ตรงนี้เดี๋ยวได้บ่ คือไม่ไว้ดีนะ ดินขี้ตมแต่เศร้ามัน
นี่แหละครับผม
หาเหยื่อไว้เนาะรอบบ่ายมันสบาย
ครับ
นี่ยังละแม่นหูปลาดุกอีกน้องพอมันเป็นห้อยขึ้นมา
ใส่ครับ อ๋อ นี่บ่ครับ
คุ้นๆขึ้นไป
นี่บ่ครับ
แต่ว่าเราเบิ่งชุดนี้ก่อนดู ชุดนี้ก็น่าจะใช้ดิน ปั๊บปั๊บขึ้นมานี่ น้ำกับคุ้นๆ ปลาเข็งโอปลาดุกด้วยล่ะ โอ้โหนี่ไปจ้ะปลาดุกเฮาไปดำปูคักๆขึ้น มีแต่ปูบ่โอ้ยปลาปูเหรอปลาดุกตัวเดียวแล้วครับพี่น้อง เบิ่งหูนี้ก่อนเด้อ อย่าว่าได้แต่ปู ว่ามันหอยปลาดุกมันมีแต่ปูปลาดุกอยู่ลูกอันนี้
โอ้อีหลีครับอีหลีครับ
สอง
ไปครับเดี๋ยว นี่ครับนี่ครับ
ไว้ถึงมีได้มันละ
<laughs>
มีสองตัวนี่แหละลูก
ครับ
ไปหมดละบาท
หมดแล้ว
ไปล้างหนองกุดกวางไปแล้ว
ครับ
อุปกรณ์เอากระต้องเลยเด้อลูก
ครับ นี่นะครับพี่น้องต่ำกับพ่อน้อยก็จอดรถไปเซิงนั่น
เริ่มตา
ยางไปยามพูน
เริ่มละบาท
ปู๊ออกมานี่ครับ สุดยอดออกกำลังกายตอนเช้าครับ
ทุ่มจางถังมาเห็ดกระเพรากินโคนไก่เลย
นี่ครับ
ให้ปลาคดกิน
คิดฮอดน้องกุดกว้างบ่ครับพี่น้อง
ล้างปากกันเด้อพี่น้อง น้ำคุณเอ็ดเล่
เอาให้พ่อน้อยล้างปลาก่อนนะครับ ชมบรรยากาศริมน้องกุดกว้างไป หาครับผม
นี่แหละครับผลงานใดมือนี้ครับ แต่ว่าได้เหยื่อเบ็ดหรอครับพี่น้อง ครับ ปลาดุกน้อยปลาเข็งน้อย ร้อยเอ็ดเหยื่อเบ็ดแต่ว่า
การใส่เบ็ดที่สำเร็จได้เหยื่อต้องดีครับพี่น้อง
ตัวนั้นก็ละพอปนได้อยู่นะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับเอามายามเบ็ดเช้านี้เห็นแต่ห้อยลูดหลังนึงครับ จุดสุดท้ายซ้ำเดี๋ยวเห็นแต่น้ำเพิงวาบวาบ
เนาะ ไปฮอด
ที่แรกก็เข้าใจว่านกง่อยแต่เลี้ยวหานกบินไปขึ้นไม่ได้
ครับ
พอลงไปเบิ่งเบ็ดเบ็ดลาปางซางครับพี่น้องก็น่าเสียดาย ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
สักมือครับพอถือกล้อง
ที่ติดตามรับชมครับ
แต่ว่าพ่อน้อยก็จัดมาแล้วครับผมปลาข้าวขอบคุณเลยครับ
แต่ว่าเมื่อคืนได้อยู่ครับปลาขาวตัวนึง
ครับ